เยียวยาเกษตรกรโอนเงิน ห้าพัน บาทงวดสองให้เกษตรกรแล้ว และเกษตรกรอีกสองกลุ่มเตรียมเฮ สิบหก มิถุนายนนี้ครม.เคาะสิทธิ์รับเงินเยียวยา หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท สวัสดีครับ FanFirst Channel คลิปบอกข่าวเล่าเรื่อง คลิปนี้ทางช่องหยิบยกเรื่องการเยียวยาพี่น้องเกษตรกรไทยกลับมานำเสนออีกครั้งนะครับ เพราะมีการโอนเงินตั้งแต่เมื่อวานเข้าแล้วสำหรับงวดที่สอง และเกษตรกรอีกสองกลุ่มเตรียมรับฟังข่าวดีในวันนี้ ก่อนไปฟังข่าวฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม และอย่าลืมสั่นกระดิ่งที่ช่องนี้นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันและจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนข่าวในครั้งหน้า เราไปฟังรายละเอียดจากข่าวเลยครับ ตรวจสอบความคืบหน้ามาตรการเยียวยาเกษตรกร หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ผ่านโครงการช่วยเหลือเกษตรกรที่ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า ของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์มีประเด็นสำคัญที่ต้องติดตามดังนี้ ตั้งแต่วันที่ สิบห้าถึงยี่สิบเอ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือธกส จะทยอยโอนเงินเยียวยาเกษตรกรงวดที่สอง เดือนมิถุนายน จำนวน ห้าพัน บาท ให้แก่เกษตรกรที่ได้รับโอนเงินในเดือนแรกไปแล้วกว่า เจ็ดจุดหนึ่งสี่ ล้านราย โดยการโอนเงินทั้งหมดจะโอนผ่านสาขาของธนาคารธกสทั่วประเทศนะครับ อีกวันละ หนึ่ง ล้านราย สามารถตรวจสอบผลการโอนเงินได้ทางเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เยียวยาเกษตรกร ดอท คอม นะครับ ซึ่งอันนี้ก็ตอบให้กับพี่น้องเกษตรกรหลายคนที่ถามเข้ามาทางช่องนะครับว่าการโอนเงินเมื่อวานนี้ทำไมถึงไม่ได้รับ และพากันตกอกตกใจว่าตัวเองไม่ได้รับเงิน จริงๆการโอนเงินเนี่ยไม่ใช่แค่เมื่อวานวันเดียวนะครับธกสชี้แจงมาแล้วว่าเริ่มโอนเมื่อวานคือวันที่ สิบห้า และจะโอนต่อเนื่องไปจนถึงวันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายน และเห็นว่าบางสาขาของบางจังหวัดจะโอนต่อเนื่องจนถึง ยี่สิบหก มิถุนายนกันเลยทีเดียว ส่วนวิธีการตรวจสอบการโอนเงินง่ายๆเพียงเข้าไปที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เยียวยาเกษตรกร ดอท คอม แล้วคลิกที่ปุ่มสีเหลืองนะครับ แล้วแจ้งช่องทางการโอนเงิน ตรวจสอบการโอนเงิน จากนั้นทำตามขั้นตอนที่แจ้ง โดยการกรอกหมายเลขบัตรประชาชน และรหัสความปลอดภัย ระบบก็จะแจ้งว่าท่านได้รับการโอนเงินเดือนที่สองเข้าบัญชีแล้วหรือไม่ และล่าสุดเมื่อวานนี้วันที่ สิบห้า มิถุนายน ธกส ได้ชี้แจงเกี่ยวกับการโอนเงินเยียวยาเกษตรกรในเดือนที่สองผ่านเพจ ธกส บริการด้วยใจ ดังนี้ ธกส บริการด้วยใจ ธนาคารเริ่มทยอยโอนเงินตั้งแต่วันที่ สิบห้า มิถุนายน ก็คือเมื่อวานนี้ เริ่มตรวจสอบผลการโอนเงินอีกครั้งได้ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป อย่างไรก็ตามการโอนเงินเยียวยาเกษตรกรในเดือนมิถุนายนนั้น จะเป็นการจ่ายเงินเยียวยาเกษตรกรแบบทยอยโอนเป็นรอบ ไม่ได้จ่ายพร้อมกันในวันเดียวคราวเดียว หากเกษตรกรที่ไม่สะดวกเบิกเงินตามรอบการโอนในวันและเวลาที่ธนาคารแต่ละสาขาแจ้ง ก็สามารถเบิกเงินได้ในวันอื่นๆเช่นเดียวกัน และในวันนี้ สิบหก มิถุนายน สองพัน พันห้าร้อยหกสิบสาม คณะกรรมการกลั่นกรองการใช้เงินกู้ตามพรก.กู้เงิน หนึ่งล้านล้านบาท และกระทรวงเกษตรและสหกรณ์จะเสนอให้ที่ประชุมคณะรัฐมนตรีหรือครม.อนุมัติการจ่ายเงินเยียวยาเกษตรกรให้กับเกษตรกรที่ไม่มีเอกสารสิทธิ์ในที่ดินทำกินและเกษตรกรที่เช่าที่ดินทำเกษตร ในจำนวนนี้เป็นเกษตรกรชาวสวนยาง หนึ่งจุดหก แสนราย ซึ่งนายอนันต์สุวรรณรัตน์ ปลัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ระบุว่าหากครม.มีมติเห็นชอบจะเร่งส่งชื่อให้กับธกส.จ่ายเงินให้เร็วที่สุดและสามารถเข้าไปตรวจสอบสิทธิ์เงินเยียวยาเกษตรกรได้ที่เว็บไซต์ของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ดับเบิลยู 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 ดอท เอ็ม โอ เอ ซี ดอท จี โอ ดอท ที เอช ส่วนเกษตรกรที่อยู่ระหว่างการอุทธรณ์และการตรวจสอบข้อมูลสถานะและเลขที่บัญชีนายกษาปณ์เงินรวงรองผู้จัดการธนาคารธกส.ยืนยันว่าธกส.เองพร้อมโอนเงินต่อเนื่องทันทีเมื่อได้รับข้อมูลที่ผ่านการตรวจสอบแล้วจากกระทรวงเกษตรและสหกรณ์และล่าสุดในวันนี้คือ สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ธกส.โอนเงินเยียวยาเกษตรกรให้กับเกษตรกรที่ได้รับเงินเยียวยาในงวดแรกเป็นงวดที่สองแล้วเพิ่มอีกคนละ ห้าพัน บาทจำนวน หนึ่งล้านรายตั้งแต่เที่ยงคืนที่ผ่านมาสามารถเข้าไปตรวจสอบผลการโอนเงินเยียวยาได้ที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เยียวยาเกษตรกร ดอท คอม หรือที่แอปพลิเคชัน ธกส AMOBILE นะครับขอขอบคุณฐานเศรษฐกิจ ธกส กระทรวงเกษตรและสหกรณ์การเกษตรนะครับนี่เป็นความคืบหน้าล่าสุดที่ออกมาจากกระทรวงเกษตรและธกส.ในวันที่ สิบหก คือวันนี้นะครับที่จะมีการประชุมครม.เพื่อที่จะอนุมัติให้กับเกษตรกรทั้งสองกลุ่มที่เช่าที่ดินทำเกษตรและเกษตรกรที่ทำการเกษตรบนที่ดินที่ไม่มีเอกสารสิทธิ์จะสามารถรับเงินเยียวยาในครั้งนี้ได้ด้วยก็ขอแสดงความยินดีล่วงหน้าด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและอย่าลืมสั่นกระดิ่งที่ช่องด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กันและจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนข่าวสารดีๆในครั้งหน้าสำหรับคลิปบอกข่าวเล่าเรื่องคลิปนี้ FanFirst ต้องลาไปแล้วนะครับเจอกันคลิปหน้าขอบคุณและสวัสดีครับ